วิธีการตั้งค่า cruise control นะครับของตัว OMODA C5 นะครับ อย่างณตอนนี้นะครับ ผมขับในความเร็วอยู่ที่ 91 นะครับ ผมแตะที่สัญลักษณ์ตัวนี้ 1 ครั้งครับ 1 ครั้งนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์ cruise control ขึ้นมาแล้วผมกดเซตความเร็วที่ตรงนี้ ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ 87 นะครับ ผมเซตปุ๊บ ตรงนี้จะขึ้นเป็นที่ 81 เลยเห็นไหมครับ แล้วพร้อมระบบ auto pilot นะฮะตัว A สีฟ้าขึ้นมานะครับ ตัวนี้เซตความเร็วที่ 81 นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะเพิ่มความเร็ว 82 83 84 อ่ะ เพิ่มไปสัก 90 ก็ได้ครับ เนี่ยฮะ รถจะขับในความเร็วระดับ 90 นะครับ ทีนี้ผมสามารถเลือกระยะความห่างกับคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยฮะ ผมกดซ้ายหรือขวาก็ได้ เพิ่มระยะหรือลดระยะ เนี่ยผมเพิ่มสักระยะห่างสัก 5 ช่วงนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้ว auto pilot คือ นี่ฮะปล่อยมือขับก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้วิธีการประคองนะครับ เมื่อกี้เราขับมาเนี่ย พอเราโค้ง รถก็จะเลี้ยวตามนะครับ แต่รถเนี่ยจะมีระบบเตือนอย่างนี้ตลอดเลย ถ้าเราเอามือปล่อยจากพวงมาลัย แค่เราแตะเขาเพื่อประคองเขาไว้ เขาก็จะไม่ร้องให้เราหนวกหูครับ นี่ฮะง่ายไหมครับ ช่วยให้เราขับขี่ทางไกลได้สบายขึ้นนะครับ และที่สำคัญป้องกันการหลับใน เพราะว่ามีระบบรักษาเส้นทางนะครับ ควบคุมความเร็วนะครับ มีระบบ auto pilot ให้คุณลูกค้าได้ใช้ด้วยครับ